ใครทะเลาะกัน
ผู้หญิง
ตรงไหน
ฮัลโหล
อย่างเงี้ย
ผู้หญิงผู้ชายโอ้ตลอดมาช่วยพี่ช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อย
แล้วได้มาช่วยเขาไหม
เล็บทุกวันกลางวันนี่ไม่เข้า สาวสอง สาวสองห้อง
เหรอ
เนี่ย ทุกวันหมอ
มาปลุกอีกมาที่สองก็มาทะเลาะกันเหรอ
ใช่ทุกวันทะเลาะกันนะ เฮ้ย ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
บอกเจ๊บอกเจ๊ดิ
ถุงว่าอะไรโอ้โห
ไม่ต้องหลับต้องนอนพอดี
ถุงว่าไปนอนไม่เข้า ตัวก็เป็นไม่ได้ นอนแล้ว เออ
ไม่ไม่ต้องนอนพอดีอย่างนั้นน่ะเออ
ใช่
โอ้ยตายตาย
ไป
ทะเลาะกันนานไหมล่ะ
โอ้โห
พี่ขำท่าทางเองไงเองทำนะฮาดี
ไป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 
เออ อ่ะ
ได้เลย
ไม่ต้องหลับต้องนอนไงทะเลาะกันทุกวันอย่างเงี้ยเจออย่างเงี้ยเป็นปวดหัว
ใช่ นอนตีหนึ่งตีสอง
ตีหนึ่งตีสอง
ประมาณ
อืม
นั้น ขนม
หัวเราะ ขำในความทุกข์ของอื้อไม่หลับได้นอนด้วยกู
ไป
ห้องข้างล่างเหรอ
ฮัลโหล
อ๋อห้องนู้นไง
ห้องพันโล ชั้นสาม
อ๋อ
ฮัลโหลชั้นสาม
โอเคโอเค
ผู้หญิงสวยสวย
บีบ
หมอหมอ